สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาในเรื่องของเนย จะประมาณนี้เลยค่ะ Picky จะมาเทเนยน่ามองดูเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ไม่ธรรมดานะ จะว่าธรรมดาก็ธรรมดา ไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดา จะชอบทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ชอบทำแบบนี้แบบนี้ Picky ชอบทำแบบนี้แบบนี้ จะชอบพิถีพิถันแบบนี้จนบางครั้งอ่ะลูกค้าจะบ่นเลยว่าพิถีพิถันเยอะไปไหมเนี่ย เยอะไปไหมเนี่ยเราเนี่ย ชอบอ่ะชอบ เนี่ยจะตัดตรงกลางทำให้มันเป็นก้อนทำให้เป็นก้อน เวลาเราขายอ่ะเราป้ายอ่ะมันก็จะสะดวกอะค่ะสะดวกสบาย และดูสะอาดตาด้วยนะคะ อืม ใส่ก้อนแบบนี้ แล้วก็ส่วนที่มันติดอยู่กับที่ถุงอะค่ะ ก็จะป้ายป้ายป้ายแบบนี้เลย แล้วก็เอาขนมปังมาป้ายอีกทีหนึ่ง อันหยิบที่ที่ที่มีเศษที่เหลือ เนยเศษที่เหลือในนี้นะคะ เนี่ยป้ายป้ายป้าย แล้วก็ขนมปังมาป้ายอีกครั้งหนึ่งแหมก็หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง ไม่เลอะเทอะด้วย แล้วก็เอาส่วนที่เหลือที่ตกค้างอยู่ที่ในกระปุกอะค่ะ ส่วนที่เหลือในกระปุกอะนำมาทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนี่เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเรามาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอามาใส่เข้าไปข้างบน อีกครั้งหนึ่งนี่ ป้าย ป้าย แบบนี้เลยค่ะ ชอบทำอะไรอย่างที่บอกค่ะ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขา ดูแล้วก็เป็นศิลปะนี่ออกมาเป็นแบบนี้เลย ชอบชอบสวยงามค่ะ หยิบใช้สะดวก ดูดีมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามค่ะ